สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับทีมงานรถดั้มซิ่งแสนสวยสุรินทร์นะครับ วันนี้มาเจอเถ้าแก่ปุ๋ยอีกเหมือนเดิมนะครับ งานปากบ่อนะครับ หน้าฝนนะครับหน้าฝน ทั้งน้ำทั้ง ทำได้เหมือนเดิมครับ ฝนตกก็ทำได้นะครับ เออเออ มาเจอเจ้าฮีโน่คันดำของเรานะครับ โอ้นิ่มๆนะครับนิ่มๆ ไม่ค่อยหนืดนะครับไม่ค่อยหนืดทาง พอขับได้นะครับหน้าฝน นี่เป็นงานปากบ่อนะครับงานปากบ่อ อยู่ห้วยเสนงครับตอนนี้อยู่ห้วยเสนงนะครับ คันนี้จอดนะครับคันนี้ สลับกันนะครับสลับกันเข้านะครับ ทางมันคับแคบนะครับ งานหน้าฝนครับ ทำยากหน่อยครับงานหน้าฝนทำยากหน่อย ฮีโน่เดก้านะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้คันดำนี่ไม่ใช่นะครับ รถไถมีนะครับพร้อม สำหรับการทำงานนะครับ วันนี้เพิ่งเริ่มทำวันแรกครับวันนี้ ท่อลั่นเหมือนกันครับคันดำเนี้ย เออเออ เบิ้ลไม่ได้ครับท่อลั่นครับท่อลั่น เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปสั้นให้ดูนะครับ ตอนเสร็จงานก่อนนะครับ งานขณะนี้สองวันน่าจะเสร็จนะครับงานขณะนี้นะครับ บ่อของเรานะครับ ข้างหลังนี้จะเป็นห้วยเฉนียงนะครับ ตรงนี้น้ำจะเยอะมากนะครับถ้าหน้าฝนนะครับ งานปากบ่อครับเขาจะสร้างบ้านนะครับนี่นะครับบ้านดูบ้านนะครับ เราจะสร้างบ้านนะครับ แดดร้อนมากครับวันนี้ ฝนน่าจะตกอีกตอนเย็นๆนะครับ ใครอยากได้บ่อสวยๆก็ ติดต่อเถ้าแก่ปุ๋ยได้นะครับ หน้าฝนก็ขุดได้นะครับหน้าฝนนะครับ เออ นิ่มๆนะครับนิ่มๆนะครับ สวยครับบ่อสวยครับ ถ่ายแบบนิ่มๆนะครับนิ่มๆ สำหรับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ